ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆนะยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามาเหนียวแน่นอย่างยาวนานนะหรือว่าจะเป็นสมาชิกที่เพิ่งจะสมัครเข้ามาใหม่ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะก็ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเจมส์สุภกิจ ที่โดเนทเข้ามาทาง True Wallet นะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทำคลิปสนุกๆต่อไปครับพี่ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณดินดิน6027คุณเกียวโต66ส่ง Super Thanks เข้ามาว่าอยากเห็นกริล15โหดๆครับพี่ ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม donate เข้ามาทาง True Wallet นะครับขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณเซนสตาร์ไมที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะครับ และขอขอบคุณคุณยามาดะโกจิโร่ที่ donate True Wallet เข้ามาบอกว่ารีวิว ST1 หน่อยครับได้ครับเดี๋ยวจัดไปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณการ donate ทุกท่านเลยนะครับขอขอบคุณมากครับ สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันกับ Kampfpanzer 50T โดยที่ผู้เล่นชื่อว่า P9I6A นะครับ อยู่ในแมปช่องเขาผ่านเกิดทางฝั่งตะวัน ออกเฉียงใต้ แล้วก็มาเล่นตรงกลางครับตรงช่องเขาผ่านนี่แหละ อยู่ในห้อง tier 8 tier 9ซึ่งตัวเองเป็น tier 9นะครับของเยอรมัน medium tank นะครับมีจอนข้างละ1คัน นัดแรกนี่ยิง P44 Pantera เข้าไป348ด้วยปืนคมๆนะครับ ปืนค่อนข้างคมเลยสำหรับ คันนี้นะแต่ว่า เป้ามันจะใหญ่ต้องเล็งสักนิด แล้วที่สังเกตเห็นตั้งแต่แรกคือใส่พัดลมมานะครับใส่โหลดเร็วมาอันนี้ไม่แปลกแต่ที่แปลกคือใส่ ตัวมองทะลุพุ่มนะครับซึ่ง แปลกมากอันนี้คือแปลกมากใส่มา เพื่อที่จะมามองทะลุพุ่ม <laughs> เป็นรถกลางที่ ใส่อะไรแปลกๆดีนะครับ แล้วก็เอาลูกปกติมา 15 นัด ลูกทองเป็นลูกฮีท30 นัดนะครับ แล้วก็ลูก HE อีก 5 นัดนะฮะ เมื่อกี้บลายเข้าไปแล้วนัดนี้ครับ โอ้โหโหลดทันด้วยยิงที 92 เข้าไปครับ 319 นะฮะ ตอนนี้ก็ ตั้งปืนรอยิงครับ เพราะว่าตัวเองนี่หัวค่อนข้างแข็ง หัวค่อนข้างแข็งเลย บลายไปด้วยครับ ด้วยลูกฮีทบลายเข้าไปอีกครับ ปืนคมใช้ได้เลยนะครับสำหรับการตั้งปืนยิง แล้วก็หัวค่อนข้างแข็ง มี mark ติดปลายกระบอกปืนมาถึง3 mark ด้วยนะโอ้โหโหดมาก ย้ายครับ มาเล่นตรงสะพานครับ ตอนนี้ที่โหลดอยู่ก็ยังเป็นลูกทองครับ ลูกฮีท ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามสะพานที่เห็นก็จะเป็น Standard B ครับ แน่นัดนี้ยิงไม่เข้าครับ ยิงไม่เข้าครับ แล้วก็ยังมีคอนเวย์ด้วย แล้วก็มีจอนครับอีกคันหนึ่งอยู่บนเขานะ FV 3805 นะครับ โอ้เห็น WT Up Panzer 4 ด้วยนะ อยู่บนเขาเหมือนกันแต่ว่ายิงไม่ทันครับ ยังอยู่กับลูฮีทครับ แหมนัดนี้ ไม่โดนครับเงียบไปเลยนะครับ โยกครับกลับไปน่าจะกลับไปที่เดิม หรือไม่ก็ดันทางฝั่งตะวันตกนะครับ โอ้ทางฝั่งเหนือนี่มาแล้วครับ ต้องกลับไปเดฟที่ฐานครับ มากันเพียบครับ Heavy Tank เขาดันมาทางฝั่งเหนือนะ เหลือ KV5 ของเราคันเดียวที่ยังรับหน้าอยู่นะ ตรงนั้นนี่1-3 ไม่น่าจะไหวครับ เพราะว่าตอนนี้สกอร์นี่3-7 แล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับ KV5 ไปแล้วครับ P9I 6A นี่ขึ้นมา ตั้งเดฟอยู่บนเขาครับ งานนี้ได้ดูกันยาวแน่ เกมนี้มีจอนด้วยนะ1คัน โอ้โหเพียบครับ อันแรกครับ MX 65 ทีครับซัดเข้าไป1นัด322แล้วไฟไม่ติด อีกนัดหนึ่งคันเดิมยิงทันด้วยนะ302ไฟติดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเรเนเกตอีกคันหนึ่งด้วย เขาเข้ามา ชิดฐานแล้วได้แล้วนะครับ ก็ยิงยาก จะโงกมาทางด้านนี้ก็กดไม่ได้นะครับกดไม่ได้ไม่มีเหลี่ยมที่จะกดลงไป ยังมีคนที่จะตามเข้ามาอีกนะไม่ว่าจะเป็นชาฟูตัวเฟอร์ดินานเมาเชียนนะมาแล้วชาฟูตัวซัดเข้าไป293อีกสักนัดหนึ่ง แม่โดนนะแต่เจาะไม่เข้านะเพราะว่า น่าจะติดอะไรสักอย่างนะใช้ลูกคีดยิงนะครับ MX 65T วิ่งเข้ามาแล้วครับ มีเพื่อนอยู่ในป่าก็ช่วยยิงให้อยู่แล้วก็เรียบร้อยครับเก็บไปเป็น1 kill นะ เป็น kill แรกของเขา เรเนเกตอีกครั้งครับ หันหลังให้แบบนี้ก็สบายครับซัดเข้าไป314อีกนัดหนึ่งไม่ทันครับ เพื่อนคิวไปก่อน ขึ้นมาชะโงกมองดูอีกทีหนึ่งมีใครขึ้นมาสมทบอีกไหม โอ้มาทางฝั่งนี้ครับเพียบครับ โบลาดก็มาโปเกโต้54ก็มา โบลาดก่อนเลยครับ ไม่ทันครับ โปเกโต้54ครับ ด้านข้างแบบนี้316ไปครับแม่แล้วโบลาดวิ่งเข้าไปในดงป่าตรงนั้นนะแตกกระจายครับแตกกระจายครับ โอ้โหเหลือจอนอยู่คันหนึ่งนะ แสบจริงๆโบลาด แต่ว่าตอนนี้ ก็ซัด โปเกโต้54รัวๆครับ อีกสักนัดหนึ่งนี่ก็ ล่วงเหมือนกันนะโปเกโต้54ตอนนี้ก็ยอมโดนยิงไปครับแล้วก็อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับเก็บโปเกโต้54ไปแล้วก็โบลาดจะพยายามจะขึ้นมานะ ยังอยู่กับลูกฮีทอยู่ครับเหมือนเดิม ซัดไป369ครับ โบลาดขึ้นมาบล็อกได้1นัดครับ โอ้โดนมานัดหนึ่งครับ ก็ยังพอทนครับ ตรงนี้ครับคาริก็มาครับ ลูกฮีทไปเรียบร้อยครับ เจาะคาริเก็บคาริไปครับเป็น3 kill ครับ แล้วก็ชาฟูตัวอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับ2 kill ตรงนี้2 kill เป็น4 kill ไป ไกลๆครับที่แคปอยู่ก็จะเป็น WT ครับซัดเข้าไป297 reset ไปด้วยโอ้โหตอนนี้เป็น1-6เมื่อกี้นะ1-6ใช่ไหมแต่ตอนนี้1-5ครับ kolobanov นะแน่ๆเลยถ้า kill ทั้งหมดนะแต่เยอะเหลือเกินนะโอ้โหเพียบเอา WT ไปก่อนแล้วก็บล็อกเฟอร์ดินานด์ด้วยนะมันนะคราวนี้จอลงมาครับติดแค่ stun เฉยๆนะครับโบลาดได้ไหมไม่ได้ก็เอาเฟอร์ดินานด์ไปก่อนครับ341เฟอร์ดินานด์ยิงเข้ามาแค่ เข้าช่องมองนะแต่ว่าไม่เสียเลือดนะ อีกทีหนึ่งสำหรับเฟอร์ดินานด์สวยๆครับ ลูกฮีทเหลืออีก4นัดเท่านั้นนะครับเฟอร์ดินานด์อีก2นัด เรียบร้อยแน่นะนัดนี้295อีกนัดหนึ่งครับสำหรับเฟอร์ดินานด์ เรียบร้อยครับเก็บเฟอร์ดินานด์ไปครับ6 kill ไปแล้ว โบลาดขึ้นมาแล้วครับ โบลาดยังไงเรียบร้อยครับโดนโบลาดมานัดหนึ่งนะโอ้โหหนักหน่วงครับตอนนี้เหลือเลือดอยู่280แล้วยังเหลืออีก2คันครับเมาเชียน กับจอนครับจอนไม่เท่าไหร่ครับเมาเชียนอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับดีว่าที่เขาวิ่งช้านะก็เลยเข้ามาสมทบไม่ทันเพื่อนแล้วก็เท่าที่เห็นเนี่ยเมาเชียนเลือดไม่เต็มด้วยนะครับเอ้าอยู่นี่ครับมาแล้วครับ เหลือเลือดอยู่1,000ก็เยอะอยู่ครับเพราะว่าตัวเองนี้ถ้าโดนยิงทีเดียวก็ร่วงเหมือนกันนะครับร่วงเหมือนกัน ตั้งปืนรอยิงเมาเชียนครับ1นัดไปครับ332แล้วไม่มีทางหนีแล้วด้วยนะครับต้องยืนสู้กันแบบนี้แหละนะฮะ เจาะแก้มไปอีกครับเอ้าบล็อกได้ครับ บล็อกได้ครับวนไม่เอ่ยออกมาครับเอาเจาะหน้าก่อนครับ301ครับ แล้ววนครับอุ้ยจอนยังไงจอนโอ้โหต้องฉีกออกมาแล้วโหลดเร็วด้วยโอเคครับ โอ้โห ถือว่าเอาตัวรอดได้ดีครับ เก็บเมาเชียนไปเป็น8 kill ครับเลดรี่วอเตอร์ลอยขึ้นมาเห็น โอ้โหเหลือคันเดียวครับ FV 3805ครับจอห์น tier 9ของอังกฤษ เก็บอีกคันหนึ่งนี่ก็ kolobanov แน่นอนครับเพราะว่าอย่างน้อย1-5ไม่แน่ใจว่าตอนแรกนี่1-6ด้วยหรือเปล่า เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โห ได้เรื่องในเกมนี้นะครับ คันสุดท้าย ตอนนี้ตัวเองเหลือเลือดอยู่49โอ้ยเหลืออยู่ติ่งเดียวครับ ถ้าจะให้เดานี่จอนน่าจะวัดใจนะครับวัดใจตั้งปืนรอสู้เลยครับ ตั้งปืนรอสู้เลยเพราะว่า แค่สเปซเนี่ย ร่วงแน่ๆครับ ร่วงแน่ๆ แต่ว่าใครจะแม่นใครจะไวกว่ากันนะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะไวกว่ากันแล้วใครจะแม่นกว่ากัน ไม่แน่ด้วยว่าเราอาจจะต้องยิงจอนเขาถึง2นัดนะ ถ้าจอนเขาตั้งหลักสู้นี่ก็ได้เรื่องอยู่นะ แต่ถ้าเขาหนีอยู่นี่ก็ สบายครับ มีคนจิ้มบอกอยู่ตรงนั้นนะบลายไป1นัดครับ ยังเงียบครับ โอ้โหเข้ายากเหมือนกันนะ เข้ายากเหมือนกันครับ แล้ว P9I6A วนครับไม่รู้ยังไงครับ ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะวนก่อนครับคิดอะไรไม่ออกวนก่อน1รอบครับ ค่อยๆย่องครับ เพื่อนจิ้มบอกอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับเจอแล้วครับ ไปติดแล้วด้วยแล้วหันข้างให้แบบนี้อ้าวซัดเข้าไปหนึ่งนัดก่อนเลยครับ286ครับ โอเคครับ เห็นก่อนครับยิงก่อนครับเขาไม่ได้หันปืนมาทางนี้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหันมาหรือยังนะ ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่องครับ โอ้โหบลาย ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ อีกนัดหนึ่งไม่โดนครับ ชะโงกไปดูไหม เสี่ยงสุดๆนะ <laughs> เสี่ยงสุดๆนัดสุดท้ายนี่ลุ้นอย่างเร้าใจนะครับ เห็นแล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้ย9 คิวครับ kolobanov แน่นอนนะแม่ เกมนี้นี่ยิงไปถึง9 kill เลยนะครับแล้วก็ kolobanov ด้วยนะครับเอแทงเกอร์ครับได้ M มานะครับได้ kolobanov มาครับ1-5แล้วก็ชนะนะครับ เลดี้วอเตอร์8หรือ9 kill นะได้เหรียญนี้ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ Top Gun ครับ6 kill ขึ้นไปได้เงินมา100,000ครับประสบการณ์ 8,744 พันธบัตรอีก30 ใบ ชื่อในเกมก็ P9I6A ตามนี้เลยยิงไปเยอะมากนะครับเยอะมากเลยยิงไปทั้งหมด 8,117 damage นะครับ9 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,911 นะครับ ยิงไป 41 นัดเข้าเป้า 32 เจาะเกราะ 30 damage รวม 8,001 นะครับมีบล็อกไป 2,390 assist อีก 941 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 17,000 ค่ากระสุน 150,000 เลยเพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะมากเลยนะครับก็งานนี้ก็ติดลบไป 56,000 นะครับแต่ว่าเป็นเกมที่มันมากยิงเยอะด้วยแล้วก็แบกทีมสุดๆนะครับแบกทีมสุดๆแล้วก็ลุ้นยันนัดสุดท้ายเลยแม่เพราะว่าตัวเองเหลือเลือดอยู่แค่นิดเดียวนะก็วันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับ Kampfpanzer 50T ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครอยากสนับสนุน Nicky TV ก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้หรือว่าจะส่ง Super Thanks ก็ยินดีแล้วก็เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ